ค่ะคุณผู้ชมคะพรุ่งนี้นะคะจะเป็นวันแรงงานค่ะวันที่ 1 พฤษภาคม เพราะฉะนั้นรายการ Divas Cafe ของเราวันนี้ เราจึงเชิญคุณจิตรา คชเดชนะคะซึ่งเป็นคนที่เรารู้จักกันดีในฐานะที่มีบทบาทนะคะในเรื่องเกี่ยวกับการเป็นนักต่อสู้เพื่อคุณภาพชีวิตของผู้ใช้แรงงานและตัวเธอเองนะคะก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจหลายอย่างที่วันนี้จะมาแบ่งปันประสบการณ์ของเธอให้กับรายการ Divas Cafe แล้วก็คุณผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับคุณจิตรา คชเดชค่ะ สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ รายการอื่นๆของ Voice TV เคยเชิญคุณจิตรามาในรายการแล้วหลายครั้งนะคะ แต่นี่เป็นครั้งแรกสำหรับ Divas Cafe ค่ะเพื่อต้อนรับวันแรงงาน
ใช่ค่ะ
นี่ก่อนที่เราจะคุยกับคุณจิตรานะคะ แขกมีข้อมูลนิดนึงนะคะ จากมติชนสุดสัปดาห์ของ
ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วคอลัมน์ของคุณมุกดาสุวรรณชาตินะคะ ได้พูดถึง รายได้ค่ะ
ค่ะ
ที่ทำให้เกิดช่องว่างทางชนชั้นนะคะ บอกว่ายกตัวอย่างบริษัทมหาชน 10 แห่ง ที่ดูรายได้ของผู้บริหารนะคะ บอกว่าบริษัท TPO ไพลีนมีผู้บริหาร 5 รายได้ค่าตอบแทนรวม แขกนับเลขไม่ถูกแล้วค่ะหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน <laughs> 179 ล้าน
โอ้
524,900 บาทเฉลี่ยคนละ
ค่ะ
35 ล้านกว่าบาทนะคะ
อื้อฮือ
ต่อปี
ต่อปีค่ะ
ค่ะ
ตกใจไหมคะ
ไม่ใช่ต่อชาติ <chuckles>
อันนี้คือผู้บริหารทุกคนคือ
จินตนาการไม่ถูกเลยนะคะ
ค่ะ
ตกมีรายได้ต่อเดือนคนละ2 ล้าน 9
ค่ะ
ต่อเดือนค่ะบริษัทปูนซีเมนต์ไทยนะรายได้ต่อเดือนคนละ 1,792,470 บาท
ค่ะ
บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงมีผู้บริหาร 7 ราย ค่าตอบแทนต่อเดือนคนละ 1,323,154 บาท
โอ้น่าตื่นเต้น
ธนาคารกรุงเทพรายได้ต่อคนต่อเดือน 2 ล้านกว่าบาท ไทยพาณิชย์
ค่ะ
1.7 ล้าน สยามแมคโคร 1.1 ล้าน บิ๊กซีล้านกับ 20,000 กว่าบาท CP ล้านกับ 90,000 กว่าบาท True เฉลี่ยคนละ 12 ล้านบาทต่อปี
ค่ะ
ก็มีอื่นๆนี้ส่วนข้าราชการประจำข้าราชการการเมือง ยกตัวอย่างบางองค์กรนะคะ องค์กรอิสระ ประธานศาลรัฐธรรมนูญ 60,000 กว่าบาทนะคะ บวกเงินประจำตำแหน่งอีก 50,000 ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ 60,000 กว่าบาท เงินประจำ 40,000 กว่าบาท กกต 60,000 กว่า เงินประจำตำแหน่งอีก 40,000 กว่า ก็คือรวมแล้วรายได้ประมาณแสนกว่าบาทนะคะ
ค่ะ
ยังมีอีกเยอะค่ะ นี่เป็นรายได้ประมาณนี้
โอ้โฮ พอฟังแล้วค่ะ คุณแขก
ค่ะ
คุณสู้ชิง คุณจิตราค่ะ ขอถามเลยค่ะ
ค่ะ
พอฟังรายได้ของผู้บริหารเขาขนาดนี้แล้วเนี่ย แรงงานไทยเราคุณภาพชีวิตเป็นไงคะ แล้วก็ค่าจ้างขั้นต่ำที่เขาบอกว่า 300 บาทเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นยังไงกับแรงงานไทย
ค่ะ
นะคะ
พูดถึงว่าค่าจ้างขั้นต่ำ300 บาทเนี่ย ความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนไม่สามารถที่จะดำรงชีพอยู่ได้
อืมค่ะ
อย่างที่เรียกว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดี
ค่ะ
เพราะว่าการมีคนงานเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแรงงานย้ายถิ่น
ค่ะ
คราวนี้การเป็นแรงงานย้ายถิ่นเนี่ยเวลาเรามาจากบ้านจากต่างจังหวัดเนี่ยก็ต้องมาเช่าบ้านอยู่ ในใกล้ใกล้ที่ทำงานเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยก็คือจะต้องมีการจ่ายค่าเช่าบ้าน
อืม ค่ะ อ๋อแน่นอนนะคะ
ค่ะ ค่าเช่าบ้านตอนนี้เนี่ยถัวเฉลี่ยตกอยู่ที่ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยคิดเป็น 40-50% ของค่าจ้าง
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีค่าอาหารค่าส่งลูกถ้ามีลูกก็ต้องส่งลูกให้กลับไปอยู่กับพ่อแม่ที่ต่างจังหวัดเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นค่าจ้าง300 บาทสำหรับคนงานเนี่ยจากค่าจ้างขั้นต่ำ215 บาทแล้วปรับมาเป็น300 บาทเนี่ยคนอาจจะมองว่ามันเยอะ
ค่ะ
มันขึ้นมาถึง85 บาท แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยพอมันจะมีการปรับค่าจ้างขั้นต่ำ300 บาทเนี่ย แม่ค้าขายข้าวแกงก็ปรับค่าอาหารขึ้น
ค่ะ
วินมอไซค์ก็ปรับค่าอาหาร
ค่ะ
ปรับค่าเดินทางขึ้นคราวนี้เกณฑ์มาตรฐานในการปรับอย่างวินมอไซค์เนี่ยมันไม่มีเกณฑ์อยู่แล้วนึกอยากจะปรับเท่าไหร่ก็ปรับเนี่ยค่ะ
ค่าเดินทาง ค่ะ
อย่างเช่นยกตัวอย่างเนี่ยก๋วยเตี๋ยวขึ้นอีก5 บาท ขึ้น5 บาท ตีไปกิน3มื้อก็15 บาทแล้วเนี่ยค่ะ วินมอไซค์อีก
อืม ค่ะ
ค่ะขึ้นอีก5 บาทนั่ง 2เที่ยวก็10
ค่ะ
บาทละ20 25ละ
ค่ะ
เนี่ยค่ะมันก็จะมีค่าใช้จ่ายเงี้ยขึ้นเพิ่มขึ้นมาแล้วในขณะเดียวกันพอมีการปรับค่าจ้างเนี่ยก็จะมีการปรับค่าเช่าบ้านเพิ่มขึ้น
เป็นเงาตามตัว
เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช่
ค่ะ
นี่คนงานที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ย300 บาทเนี่ยเขาจะต้องทำอะไรเขาต้องทำ OT ก็ต้องทำงานมากกว่าวันละ8ชั่วโมงถ้าไม่มี OT ก็จะต้องหารายได้พิเศษรายได้พิเศษก็ทำธุรกิจขายตรง
ค่ะ
แล้วก็
อืมที่เขาทำกันอยู่ใช่ไหมคะ
เป็นสาวเชียร์เบียร์บ้าง
ค่ะ
แล้วก็หลังเลิกงานนี้ผู้ชายก็จะไปขับวินมอเตอร์ไซค์ผู้หญิงก็ต้องหารายได้พิเศษเพิ่มขึ้นถ้าไม่มี OT หรือไม่เราก็อาจจะต้องเลือกดูโรงงานที่มี OT แต่ค่าจ้างอาจจะน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วถ้า300บาทนี่ยังลำบากอยู่คุณจิตราคิดว่าสักประมาณเท่าไหร่คนงานไทยถึงจะอยู่ได้อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
คำถามนี้เป็นคำถามที่แบบถูกถามมาตลอดเลยว่า
ค่ะ
เอ๊ะคนงานไทยเนี่ยควรจะมีคุณภาพชีวิตที่ดี
อืม
ควรจะรายได้เท่าไหร่
ค่ะ
เท่าผู้บริหารตะกี้เนี่ยน่าจะดี <laughs> นะคะ
อืม
เดือนละ
เดือนละล้าน
แต่
เอาไม่ต้องผู้บริหารเอาตำแหน่งซักข้าราชการ
ใช่
ค่ะ
ที่เราอ่านไว้
คือ
60,000
60,000
ความเป็นจริงเนี่ยในเรื่องของค่าจ้างเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นคือการที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยมันจะต้องมีในเรื่องของ
ค่ะ
มีส่วนประกอบอื่นๆด้วยอย่างเช่นค่าเช่าบ้านเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่าเช่าบ้านเนี่ยควรจะอยู่ในอัตราที่5หรือ 10%เนี่ยค่ะ
อืมค่ะ
ของค่าจ้างนะคะไม่ว่าคุณจะมีค่าจ้างเท่าไหร่เนี่ยอัตราค่าเช่าบ้านควรจะอยู่5หรือ
ไม่ใช่
เมื่อสักครู่บอกว่า
10% ค่ะ
40-50 ใช่ไหมคะ
50%
ใช่ค่ะ 40-50 แล้วก็ควรจะมีระบบขนส่งที่ดีราคาถูกให้กับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่นั่งวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็เสี่ยงตายด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ ในเรื่องของคุณภาพอาหารอันนี้คือจะต้องมีอาหารที่ถูกแบบเหมือนกับ ประกันราคาอาหารนะคะว่าสินค้าที่จำเป็นสำหรับคนงานเนี่ยมันมีอะไรบ้างก็มีค่าเช่าบ้านมีค่ารถรับส่งมีค่าอาหารค่ะแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยรัฐบาลเนี่ยก็มีการส่งเสริมในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
น้ำไฟฟรีใช่ไหมคะแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยคนงานไม่ได้มีส่วนได้ใช้น้ำไฟฟรีเลยเพราะเวลาเราอยู่หอพักอยู่บ้านเช่าเงี้ยค่ะเราก็จะต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟกับหอพักแล้วก็บ้านเช่า
ค่ะ ค่ะ
น้ำไฟฟรีเนี่ยมันจะได้เฉพาะเจ้าของมิเตอร์เท่านั้นเงี้ยค่ะ
อืมต้องเป็นเจ้าของ
คนงานก็ไม่มี
ค่ะ
บ้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะบางบ้านเนี่ยเป็นบ้านเศรษฐีก็ยังได้น้ำไฟฟรีเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของมิเตอร์
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคนงานก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะ ได้ใช้น้ำไฟฟรีเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
นอกจากเรื่องค่าจ้างแล้วเนี่ยมันควรจะต้องส่งเสริมเรื่องการสิทธิการรวมตัวเรื่องการมีสหภาพแรงงาน เพราะว่าการมีสหภาพแรงงานอย่างเงี้ยอย่างถ้าเรามีสหภาพแรงงานเรารู้ว่าบริษัทปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยมีผู้บริหารมีรายได้เท่านี้เนี่ยแสดงว่าบริษัทมีผลกำไรถ้าเกิดเรามีสหภาพแรงงานเราก็สามารถที่จะเอาผลกำไรมาต่อรองเพื่อแบ่งปันให้กับคนงานได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีสหภาพแรงงานก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันในเรื่องของการที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของคนงานมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นั่นหมายรวมถึงว่า เรื่องของการ รักษาพยาบาลเงี้ยค่ะเรื่องของการดูแลสุขภาพตอนนี้กลายเป็นว่าคนงานเนี่ยนอกจาก
ค่ะ
มีค่าจ้างแล้วเนี่ยยังจะต้องจ่ายเงินสมทบเข้าประกันสังคมซึ่งต่างกับ คนทั่วไปที่เป็นชาวบ้านที่ไม่ได้ทำงานในโรงงานอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่ต้องจ่ายเงินสมทบประกันสังคมแต่เขาก็ได้รับการบริการรักษาฟรีแต่คนงานเนี่ยก็รักษาฟรีเหมือนกันแต่ว่าต้องสมทบอย่างเงี้ยค่ะในส่วนของค่ารักษาพยาบาลเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งหมดแล้วเนี่ยเราจะพูดเรื่องเฉพาะค่าจ้างขั้นต่ำไม่ได้ มันมีปัจจัยอื่นๆ
เพราะฉะนั้นคือคุณจิตรากำลังจะบอกว่าลำพังขึ้นค่าจ้างเนี่ยขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่มีวันพอหรอกเพราะโดยทั่วไปแล้วคนเรามีรายได้เท่าไหร่มัน
ใช่
ค่ะ
ไม่มีจุดสิ้นสุด
ค่ะ
แต่คุณจิตรากำลังจะบอกว่าสิ่งที่จะช่วยให้คุณภาพของชีวิตแรงงานดีขึ้นก็คือระบบสวัสดิการจากรัฐใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เช่นสมมุติว่ามีเนอร์เซอรี่มีศูนย์รับเลี้ยงเด็กที่ดีนะ
อืม ใช่
ค่ะ
คะไม่เสียค่าใช้จ่ายหรือถ้าหากว่าเด็กๆในบ้านเราได้มีโอกาสเรียนฟรีนะคะมีสวัสดิการที่จะเรียนหนังสือในโรงเรียนรัฐบาลโดยไม่จ่ายค่าเทอม
ใช่ ค่ะ
ไม่ต้องไปเสียค่าชุดนักเรียนชุดแบบฟอร์มชุดวอร์มชุดพละชุดนอนเป้
ชุดลูกเสือชุด
ค่ะ
ชุดลูกเสือเนตรนารีอีก
แพง
ค่ะ
สารพัดชุดซึ่ง
มาก
ใช่ค่ะ
เหล่านี้ล้วนแต่เป็นค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมา
อืม
ถ้ารัฐบาลเราสามารถสร้างระบบขนส่งมวลชนที่มีประสิทธิภาพ
ค่ะ
เหล่านี้เป็นการลดค่าใช้จ่ายซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องไปเพิ่มที่ค่าแรงขั้นต่ำเพราะว่าพอเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำค่าครองชีพก็ขึ้นไปล่วงหน้าอยู่
ใช่
อืม
แล้ว
อืม
นะคะ
อีกอันหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจคือเรื่องนมเด็กอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คือการที่เราเป็นคนงานในโรงงานเนี่ยการให้นมลูกเนี่ยมันไม่มีความสะดวกอยู่แล้วมันไม่สามารถที่จะให้นมลูกได้คือการคนที่จะสามารถให้นมลูกได้เนี่ยก็คือต้องเป็นคนที่แบบไม่มีงานทำอะคนที่มีความพร้อมที่จะเลี้ยงลูกจริงๆนั่นก็ต้องพูดถึงเรื่องของผู้หญิงที่มีคนที่ดูแลมีสามีหรือใครที่ดูแลได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ นมผงเด็กเนี่ยมันแพงมาก เดือนหนึ่งเนี่ยเด็กกินนมผงถึง 3,000 ถึง 4,000 บาทในขณะที่แม่มีค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยค่ะ
ค่ะโอ้โฮ ค่ะ
ค่ะ การเลี้ยงเด็กคนหนึ่งเนี่ยต้องมีภาระสูงมากเพราะฉะนั้นมันก็เลยนำไปสู่เรื่องปัญหาของผู้หญิงในโรงงานที่ปัญหาเรื่องผู้หญิงทำไมจะต้องเลือกไปทำแท้งหรืออะไรเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องแบบว่าเขาไม่สามารถที่จะดูแลเด็กได้แล้วด้วยจากการทำงานเข้ากะต้องเข้างานก่อนต้องมาทำงาน
ค่ะ
เร็วขึ้นอะไรเงี้ยก็ไม่สามารถทิ้งลูกได้แล้วบางบ้านเนี่ย
ค่ะ
สังคมมันเปลี่ยนไปเราไม่มีพ่อแม่ที่อยู่ต่างจังหวัด
จึงจะส่งลูกไปได
เอ่อ้บางบ้านบางครอบครัวก็เป็นแบบนั้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะนี่ก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
เรื่องนมนี่สำคัญมากเลยนะคะเพราะว่า
ปัญหา
สังคมไทยถูกทำให้เชื่อว่าแม่ที่ใช้นมผงเลี้ยงลูกเป็นแม่ที่ไม่มีคุณภาพ
ไม่ดี
อืม
เป็นแม่ที่ไม่รับผิดชอบเป็นแม่ที่
อืม อืม
ไม่รักลูก
ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นแม่ที่ฟุ่มเฟือยเพราะว่านมผงมีราคาแพงแต่ปรากฏว่า
ค่ะ
ไม่ใช่แม่ทุกคนที่มีความฟุ่มเฟือยในชีวิตพอที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้โดยเฉพาะผู้หญิงที่ทำงานในโรงงานแขกอยากให้คุณหญิงเล่าถึงสภาพของ
ใช่ อา
ชีวิตของสาวโรงงาน
ค่ะ
นะคะว่ามัน
กิจวัตรนะคะ
ค่ะ
ก็เมื่อก่อนเนี้ยตอนที่ทำงานโรงงานนะคะจะต้องเข้างาน7โมงเช้า
ค่ะ
ค่ะ
7โมงเช้าเนี่ยก็ต้องตื่นสักประมาณตีห้า
อืม
เริ่มแต่ตีห้าเลยนะเพราะตื่นมาตีห้าอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ต้องนั่งวินมอเตอร์ไซค์ออกไปรอตรงจุดรถรับส่ง
ค่ะ ค่ะ
โชคดีว่าบริษัทที่ทำงานอยู่เนี่ยมีรถรับส่ง การที่มีรถรับส่งนี้ไม่ได้ว่าบริษัทใจดีนะคะมาจากการเรียกร้องของสหภาพแรงงาน
ค่ะ
นี่พอเราขึ้นรถรับส่งปุ๊บเนี่ยอันดับแรกคือต้องหลับ
อืม อืม
แล้วก็เคยมี
เพื่อเอาแรงค่ะ
อืมเอาแรงไว้ก่อน
อุบัติเหตุนะคะ ที่คนงานเสียชีวิตก็คือรถรับส่งชนกันเพราะคนงานหลับ
ค่ะ
อืม
พอไปถึงโรงงานปุ๊บก็กินอาหารเช้ากินอาหารเสร็จก็ต้องเข้าทำงาน
ค่ะ
เข้าทำงานแล้วก็จะพักอีกทีก็เที่ยง1ชั่วโมง แต่เวลาการทำงานในโรงงานเนี่ย มันจะมีระบบการทำงานในโรงงานถ้าเกิดใครไม่เคยทำงานในโรงงานจะไม่รู้ว่าระบบการทำงานในโรงงานคือมีการเร่งเป้าการผลิต
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณผลิตได้300ชิ้นพรุ่งนี้หัวหน้างานจะต้องมาบอกว่าพรุ่งนี้ขอ
ค่ะ
350 ชิ้นแล้วถ้าคุณ 350 ชิ้นเขาก็จะขอ
คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
400 ชิ้นเนี่ยค่ะ
อื
คือเร่งเป้าไปเรื่อยๆ
ม
ค่ะ
ค่ะ
จนถึงที่สุดแล้วเนี่ยคุณทำอยู่ได้แค่ 400 ชิ้น 2-3 วันติดๆกันเขาเห็นแล้วว่าคุณได้ 400 เขาก็จะเอาเป็นเกณฑ์มาตรฐานว่าต่อไปจะต้องได้
มาตรฐานใหม่
400 ทุกวัน
ต่ำกว่านี้ไม่ได้
อืม
ใช่เพราะแสดงว่าคุณมีศักยภาพในการทำแล้วก็จะมีเงินจูงใจ
ค่ะ
เช่นถ้าคุณทำได้ 400 ชิ้น คุณอาจจะได้เพิ่มอีก 10 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็มีแรงจูงใจก็พยายามทำการทำงานตั้งเป้าเนี่ยก็ทำให้คนแบบนั่งนานๆก็ปวดหลัง
ค่ะ
บางคนก็ไม่ฉี่ บางคนก็
ค่ะ
แบบ
โอ้โฮ
อั้นฉี่อย่างเงี้ยก็เป็นกรวยไตอักเสบไม่อยากไปกินน้ำเพราะกินน้ำแล้วก็ปวดฉี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะเร่งทำยอดค่ะ
ค่ะ
พอไปเข้าห้องน้ำก็ทำให้ผลิตได้
นี่ก็นำไปสู่
เสียเวล
น้อย
เสีย
ใช่
ลง
เวลาใน
ก็เสีย
า
การผลิตไป
เวลา
ค่ะ
บางโรงงานก็อาจจะแบบเวลาเข้าห้องน้ำก็อาจจะต้องมีสัญลักษณ์เช่นสีแดงอะไรเงี้ยมาปักไว้ตรงหัวจักรอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
ให้รู้ว่าคนงานคนนี้ไปเข้าห้องน้ำเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราก็อาจจะมีเกณฑ์ว่า ในรายการผลิตจะต้องเข้าห้องน้ำได้แค่5คนเงี้ยค่ะก็ถ้าเห็นหัวสีแดง5หัวแล้วก็รอว่าใครมันจะมาเอาหัวลงแล้วก็เป็นตาเราอะไรอย่างเงี้
อืม
ค่ะ
ย ไอ้ระบบแบบนี้มันก็ยังมี
โอ้โฮเข้าห้องน้ำก็ต้องมีคิวด้วยแบบ
มันก็มีเป็นบางโรงงานแต่ว่ามันไม่ได้ทั้งหมดเนี่ยค่ะแต่ถ้าโรงงานไหนที่มีสหภาพแรงงานเขาก็ต้องไปต่อสู้เรื่องพวกนี้ให้
จำกัด อืม ค่ะ
ค่ะ
พอหลังจากนั้นก็ ตอนเย็นเลิกงานเนี่ย ก็เป็นคนงานก็สภาพเดิมค่ะว่าพอขึ้นรถรับส่งก็หลับ
อืม
หลับก็จนถึงจุดรถรับส่งก็ถึงได้เข้าบ้าน
ค่ะ
หรือไม่ก็ถ้าไม่ทำโอทีถ้าทำโอทีก็ เลิก2 ทุ่มเนี้ยกว่าจะถึงบ้านก็3 ทุ่ม4 ทุ่มเนี่ยค่ะแล้วบางทีก็เป็นช่วงรถติดตอนเย็นช่วงรถติดก็จะทรมานมาก
ค่ะ อืม
เวลาจะฉี่ยังไม่มีเลยอย่าว่าแต่จะเอาเวลาที่ไหนไปให้นมลูกนะ
อืม
ถูกต้องเลยค่ะ
คะนี่คือเป็น ปัญหาหรือว่าเป็นสภาพที่คนซึ่งไม่ได้เคยไปเห็นในโรงงานอาจจะไม่ทราบแล้วคุณหนิงพูดหลายครั้งเรื่องสภาพแรงงานเดี๋ยวช่วงหน้าแขกจะมาชวนคุณหนิงนะคะเราสามคนจะมาชวนคุณหนิงคุยเรื่องสภาพแรงงานคืออะไรค่ะเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาคุยกับคุณจิตรากันต่อนะคะตะกี้คุยว่าเวลาจะฉี่ยังไม่มีเลยนะคะแถมยังต้องผลัดกันไปฉี่นอกจากเวลาฉี่แล้วเนี่ยแขกคุยนอกรอบกับคุณจิตราบอกว่าการเข้าถึงการคุมกำเนิดนะคะแล้วก็ในชีวิตส่วนตัวที่เป็นอีกด้านหนึ่งของการอยู่ในโรงงานเนี่ยมันมีผลกระทบต่อการคุมกำเนิดของผู้หญิงด้วยแล้วนำไปสู่ปัญหาการทำแท้งแล้วยังนำไปสู่ปัญหาของการทำแท้งที่กฎหมายไทยไม่อนุญาตให้ยุติการตั้งครรภ์ตามความประสงค์ของ
อืม
แม่อีกค่ะ
ก็คือเราใช้ชีวิตอยู่ในโรงงานเนี่ยคือนอกจากทำโอทีแล้วเนี่ยบางทีสามีก็จะต้องทำงานเข้ากะเป็นระบบ3กะก็คือ
ค่ะ
บางทีก็ไม่ได้เจอกันหรือว่า
ค่ะ
ค่ะ
เป็นช่วงที่สวนกันเช่นเรากำลังจะออกสามีเลิกงานมาเจอกัน10-20 นาทีอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีเวลาอืม
ค่ะ
อาจจะมีเพศสัมพันธ์ที่แบบด้วยใช้ระยะเวลารีบๆอาจจะไม่มีถุงยางหรือว่าบางทีเราก็ ลืมกินยาคุมอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะการกินยาคุมมันต้องมีวินัยมาก
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วมันก็ต้องมีเวลาที่ค่อนข้าง
อืม
ชัดเจนเนาะ
ค่ะ
ชีวิตประจำวันน่ะซึ่งบางครั้งเนี่ยวิถีการทำงานแบบนี้มันไม่ได้เอื้ออำนวย ให้สำหรับการคุมกำเนิดแบบนี้เลยค่ะ
อืม ใช่ค่ะเพราะว่าสามีภรรยาก็จะไม่ได้ทำงานพร้อมกันเลิกงานพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ายิ่งทำงานคนละโรงงานก็เวลาทำงานก็คลาดเคลื่อนกันไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะนำมาสู่ปัญหาแบบท้องแบบไม่ได้ตั้งใจอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของความปลอดภัยแล้วก็คุณภาพชีวิตของแรงงานไทยซึ่งน้อยคนมากที่จะพูดถึงอ่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหาการให้นมลูกแล้วก็ปัญหาการคุมกำเนิดแล้วคุณหนิงก็พูดหลายรอบนะคะว่าสิ่งที่จะช่วยยกระดับคุณภาพของชีวิตแรงงานได้ก็คือการจะต้องมีสหภาพแรงงาน
ค่ะ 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 ค่ะ
อา
ซึ่งคำคำนี้เนี่ยเป็นคำที่ค่อนข้างแปลกปลอมไหมพี่เบียร์สำหรับสังคมไทย
ค่ะ ใช่ค่ะคือคนทำงานออฟฟิศจะนึกไม่ออกนะคะค่ะ
เนาะค่ะ มันคืออะไรอย่างไรแล้วอุปสรรคของการก่อตั้งสหภาพแรงงาน
ค่ะ
ในสังคมไทยมีอะไรบ้างแล้วเพราะเหตุใดบางสหภาพจึงดู มีลักษณะมีอิทธิพลเหลือเกินซะอีกเช่นสหภาพของรถไฟอย่างนี้เป็นต้นค่ะ
อืม ค่ะ ก็พูดถึงถ้าเราพูดถึงสหภาพแรงงานเนี่ย ในทางสากลเนี่ยทั่วโลกก็จะแบบ จะรู้จักสหภาพแรงงานอย่างในยุโรปเนี่ยค่ะสหภาพแรงงานก็ค่อนข้างเข้มแข็งอย่างในเกาหลีใต้เงี้ยสหภาพแรงงานก็เข้มแข็งจนนำมาสู่การพลิกเป็นพรรคการเมืองได้อย่างเกาหลีใต้เงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
แต่พอมาอยู่ในภูมิภาคเอเชียเงี้ยอย่างในไทยก็แล้วกันในประเทศไทยเนี่ยพอพูดเรื่องสหภาพแรงงานทุกคนก็นึกจินตนาการว่า เป็นพวกหัวรุนแรงเป็นพวกแบบว่าเป็นพวกก้าวร้าวเป็นพวกที่ไม่ยอมรับกำหนดกฎเกณฑ์ของสังคมเนี่ยค่ะเพราะว่าสังคมไทยเนี่ยพยายามที่จะ
อา ค่ะ
พูดเรื่องสหภาพแรงงานเนี่ยเป็นเรื่องของคนแบบชั้นต่ำเป็นพูดถึงเรื่องของคนที่ ไม่มีความรู้เป็นพวกที่ไม่มีความเข้าใจเป็นพวกที่
ค่ะ
รวมตัวกันแล้วก็เรียกว่าใช้ไม่ใช้กฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช้กฎหมู่อย่างงี้ค่ะ
ใช่ ซึ่งความเป็นจริงแล้วสหภาพแรงงานเนี่ยของไทยเนี่ยมันก็มีมานานแล้ว แล้วก็มีกฎหมายรับรองก็คือพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ปี 18 ก็ต้องยอมรับว่าสหภาพแรงงานที่ค่อนข้างเข้มแข็งในยุคแรกๆก็คือสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจค่ะคนนี้
ค่ะ
คนงานในรัฐวิสาหกิจเนี่ยมีการรวมตัวกันแล้วก็ตั้งเป็นสหภาพแรงงานแล้วก็ รัฐวิสาหกิจเนี่ยค่ะก็มาช่วยกันในเรื่องของการตั้งสหภาพแรงงานภาคเอกชนเพราะฉะนั้นการมีสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจเนี่ย เขาก็จะมีอำนาจการต่อรองหรือการรวมตัวกันมีเป็นระบบมากกว่าค่ะในขณะที่แรงงานภาคเอกชนเนี่ยการรวมตัวเป็นสหภาพแรงงานเนี่ยค่อนข้างยากแล้วก็จะถูกทำลาย เวลาเรารวมตัวกันเป็นสหภาพแรงงานปุ๊บเนี่ย มันจะต้องนำไปสู่การจดทะเบียนที่กระทรวงแรงงาน คราวนี้พอไปจดทะเบียนที่กระทรวงแรงงานปุ๊บกระทรวงแรงงานก็ต้องโทรไปที่บริษัทว่า
ค่ะ
อย่างนางสาวจิตตาเงี้ยเป็นพนักงานของที่นี่จริงไหม บริษัทก็ถามว่าเพราะอะไรทำไมกระทรวงต้องโทรมาเขาก็บอกว่า เนี่ยกำลังมาตั้งสหภาพก็ต้องเช็คว่าเป็นพนักงานที่นี่จริงหรือเปล่า
อืม
ก็บริษัทก็เลิกจ้างด้วยเหตุอะไรไว้ก่อนเนี่ยค่ะ
โอ
เพราะว่าการเลิกจ้าง
้
คนที่กำลังจะตั้งสหภาพแรงงานเนี่ยมันไม่ได้รับการคุ้มครองโดยกฎหมาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเลิกจ้างด้วยเหตุอะไรก็ได้
ค่ะ
แล้วคุณก็ไปเข้าสู่กระบวนการทางศาลเอาเอง เช่น นายจ้างเนี่ยเราก็อ้างว่านายจ้างเลิกจ้างเราเพราะเหตุเราจะตั้งสหภาพแรงงาน แต่นายจ้างบอกไม่ใช่ เพราะคุณมาทำงานสายหรือเพราะคุณทำงานด้อยประสิทธิภาพหรืออะไรก็ว่ากันไปนะคะ
ก็อ้างไปได้
ค่ะ
ส่วนใหญ่มันก็เลยจะกลายเป็นว่าการทำลายสหภาพแรงงานที่เห็นเป็นรูปธรรมเนี่ยมันก็เลยไม่เกิดขึ้น ในขบวนการทางศาล
ค่ะ
คราวนี้พอรวมตัวกันมีสหภาพแรงงานแล้วเนี่ย ทุกวันนี้การตั้งสหภาพแรงงานเนี่ยมีสมาชิกอยู่ประมาณ 3% เท่านั้นเองจากคนงานที่อยู่ในระบบประมาณ 9 ล้านคน ค่ะ
อืมค่ะ
การมีสมาชิกสหภาพแรงงานน้อยเนี่ยอำนาจการต่อรองของเราต่อรัฐบาลเนี่ยมันก็ไม่มี
อืม
การที่จะเรียกร้องสิทธิต่างๆเนี่ยมันก็ไม่มี แต่ว่าการเรียกร้องสิทธิต่างๆในโรงงานเนี่ยถ้าสหภาพแรงงานที่เข้มแข็งแล้วมีสมาชิกสหภาพเป็น 100% อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีอำนาจการต่อรอง แต่คราวนี้ส่วนใหญ่เนี่ยการที่จะเข้าใจเรื่องสหภาพแรงงานเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าหนึ่งสังคมไทยเนี่ย เวลาลูกจะมาทำงานในกรุงเทพเนี่ยพ่อแม่ก็จะสั่งสอนเลยว่าถ้าไปทำงานในกรุงเทพนะเราจะต้องซื่อสัตย์สุจริตต่อนายจ้าง เพราะเขาเป็นผู้มีพระคุณ
ค่ะ อืม
ด้วยความที่เรารู้สึกว่านายจ้างเป็นผู้มีพระคุณ เราไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นหุ้นส่วนหรือเราเป็นส่วนหนึ่ง ของธุรกิจนั้นเนี่ย
อืม
ก็ทำให้เรารู้สึกว่านายจ้างมีพระคุณ เวลาเราต่อรองอะไรกับผู้มีพระคุณเนี่ยมันก็ถูกกดทับโดยลักษณะความคิดอยู่แล้วค่ะ
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ย นอกจากนั้นแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่รัฐก็จะบอกว่าการเป็นสหภาพแรงงานเนี่ยเราจะต้องทำตัวเป็นกลาง เราจะต้องวางตัวเป็นกลาง นายจ้างเนี่ย เปรียบเสมือนพ่อลูก เนี่ย
โอ้โฮ
อืม
ก็ไปปลูกฝัง
วิธีแบบ
ค่ะ
ความคิดแบบนี้ค่ะ
ปลูกฝังแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
คนนี้การวางตัวเป็นกลางเนี่ยลองคิดดูนะคะว่านายจ้างก็อยู่ฝั่งนายจ้าง ตัวแทนลูกจ้างยังทำตัวเป็นกลางอีก มันก็เท่ากับครึ่งหนึ่งก็อยู่ฝั่งนายจ้างและครึ่งหนึ่งก็อยู่ในส่วนของลูกจ้างเนี่ยค่ะ
ค่ะ
วิธีคิดแบบนี้ก็ทำให้การอบรมแบบนี้ก็ทำให้เราที่จะนำไปสู่การต่อรองก็ไม่มี แล้วก็มันก็จะมีวิธีการทำลายสหภาพแรงงานหลายรูปแบบ เช่น ซื้อตัวผู้นำหรือเลิกจ้างผู้นำหรือให้ตำแหน่งผู้นำหรืออะไรก็แล้วแต่เงี้ยค่ะคราวนี้พอคนงานเนี่ยเห็นผู้นำมีลักษณะแบบนี้ก็เกิดการเบื่อหน่ายสหภาพแรงงานว่าพวกคุณเองก็ขึ้นมาก็ไม่มีความจริงใจอะไรอย่าง
อื ม
ค่ะ
เงี้ยค่ะกลับเข้าไปสู่ขบวนการต่างๆ ก็ทำให้คนงานเนี่ยก็ไม่รู้สึกถึงพลังของตัวเองที่จะ
อืม
ร่วมมือกันที่จะ มาสร้างอำนาจการต่อรอง
ค่ะ
อืม
แล้วส่วนหนึ่งเนี่ย สหภาพแรงงาน ในประเทศไทยเนี่ย ก็มีลักษณะเป็นบริษัทใครบริษัทมันไม่มีลักษณะการรวมตัวเป็นสหภาพแรงงานที่เรียกว่าภาคอุตสาหกรรม การต่อรองแบบเช่น
อืม
อุตสาหกรรมสิ่งทอ อุตสาหกรรมเหล็ก หรือว่าอุตสาหกรรมกระดาษ มันไม่มีลักษณะการต่อรองเป็นอุตสาหกรรมเหมือนในต่างประเทศเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยทำให้ บริษัทนี้ค่าจ้างสูงเพราะมีสหภาพแรงงาน บริษัทนี้ค่าจ้างน้อยเพราะไม่มีสหภาพแรงงาน เพราะฉะนั้นนายจ้างก็เกิดการหมุนเวียน การทำลายสหภาพแรงงานง่ายขึ้น ก็คือบริษัทไหนมีสหภาพแรงงานก็ทำลาย แล้วก็โยกงานไปสู่บริษัทที่ไม่มีสหภาพแรงงาน
ค่ะ
บริษัทที่ไม่มีสหภาพแรงงานก็ไม่มีอำนาจการต่อรองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้ว
อืมค่ะ
ซับซ้อนมากเลยนะคะ
ทีนี้จะ
แล้วมันพอเป็นไป
ค่ะ
ค่ะ
ได้ไหมคะกับการที่ประเทศเราจะมีสหภาพแรงงานแบบองค์รวมแบบนั้นนะคะคุณหญิงพอเห็นทางไหมคะ
อืม อืมใช่
มันมีความเป็นไปได้ค่ะ คือจริงๆ มันมีอนุสัญญา ILO 8798 พูดเรื่องสิทธิการรวมตัว แล้วก็สิทธิการเจรจาต่อรอง
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยยังไม่รับอนุสัญญา ILO 2 ตัวนี้
ค่ะ
คือการรับรองอนุสัญญา ILO ตัวนี้เนี่ย มันจะทำให้สิทธิการรวมตัวเนี่ยสามารถทำได้โดยไม่ต้องถูกกีดกันจากรัฐ ถ้ารัฐกีดกันเราก็ไปร้อง ILO อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้
อืม
แล้วก็มันก็จะทำให้ คนเนี่ย รู้เรื่องของสิทธิการรวมตัวเนี่ย คือปัญหาอีกอันหนึ่งที่เราเห็นเป็นปัญหาคือ เราเนี่ยมาจากภาคเกษตรใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราโตมาจากภาคเกษตรแล้วก็ย้ายมาเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรม เราไม่มีพ่อแม่ที่รู้เรื่องสหภาพแรงงาน
ค่ะ
อืม
แต่อย่างเกาหลีใต้อย่างเงี้ยค่ะ คนที่ทำงานในโรงงานเขาบอกพ่อแม่เขาเนี่ยจะบอกลูกว่าถ้าทำเข้าไปในโรงงานนะ คุณต้องเป็นสมาชิกสหภาพนะ แต่พ่อแม่เราไม่รู้เรื่องสหภาพแรงงานไง
อืม อืม
ส่วนหนึ่งแล้วก็โรงเรียนเนี่ยก็ไม่ได้สอนเรื่องสหภาพแรงงานไม่เคยพูดเรื่องสหภาพแรงงาน
อืม
ค่ะ
ไม่เคยสอนเรื่องสิทธิการรวมตัว หรือว่าไม่เคยสอนเรื่อง กฎหมายแรงงานพื้นฐานเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นการเข้ามาสู่โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยก็มาแบบแทบไม่รู้จักว่ามันมีกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะ
อืม
มันมีพรบแรงงานสัมพันธ์นะ มันมีกฎหมาย เกี่ยวกับการจ้างงานนะ มันมีกฎหมายประกันสังคมนะ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คนที่เข้าสู่การจ้างงานเนี่ยก็แทบจะไม่รู้เรื่องพวกนี้ แล้วยิ่งคนที่เรียนจบมหาลัยมาเนี่ย ก็ยิ่งจะไม่เข้าร่วมกับสหภาพแรงงานเลย เพราะเขาคิดว่าเขาสามารถที่จะต่อรองได้ด้วย
อืม
วุฒิการศึกษาด้วยความสามารถที่คิดว่ามีมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็เขาก็จะไม่เข้าร่วมกับสหภาพแรงงานก็เป็นส่วนน้อย
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าคนที่ มีการศึกษาสูงหน่อยเนี่ยก็จะไม่ค่อยเลือกวิธีการรวมตัวแล้วต่อรอง
อืม
อืม
เท่าที่ฟังเนี่ยปัญหาสภาพแรงงานของไทยเนี่ยคุณสู้ชิงแขกรู้สึกว่าฟังจากคุณจิตราแล้วเป็นปัญหามิติทางวัฒนธรรมค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
หนึ่งปัญหาเรื่องเรายังอยู่ในวัฒนธรรมแบบผู้ใหญ่ผู้น้อย
ค่ะ
อยู่ในวัฒนธรรมแบบเครือญาติแล้วมาจากสังคมเกษตรกรรมที่เรารู้สึกว่านายจ้างเป็นผู้มีพระคุณเพราะฉะนั้นเราจะไม่ต่อรองในฐานะที่ เราเป็นหุ้นส่วนหรือ partner ที่ควรจะมีสิทธิเท่าเทียมกันกับนายจ้างแล้วต่อรองกันโดยเอาผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายเป็นตัวตั้งแต่ใช้คำว่าพระคุณบุญคุณเป็นตัวตั้งอันนี้เป็นมิติทางวัฒนธรรมที่ค่อนข้างสำคัญมากมิติทางวัฒนธรรมอีกอันหนึ่งก็คือเราใช้การศึกษา
ค่ะ ค่ะ
เป็นตัวแบ่งแยกคนคือทั้งที่คนจบปริญญาตรีปริญญาโททำงานในองค์กรเหมือนกันกับแรงงานที่อาจจะจบม.3 หรือจบอาชีวะก็เป็นแรงงานเหมือนกันควรจะเข้าร่วม
ค่ะ
ในฐานะที่เป็นกลุ่มของสหภาพแรงงานในฐานะที่เป็นแรงงานเท่ากันกลับไม่เท่ากันเพราะไปแบ่งแยกว่าแรงงานคือคนที่ใช้แรงงานส่วนตัวเองเป็น
อืม
white collar ไม่นับเนื่องเป็นสหภาพแรงงานแบบนี้แล้วก็ขาดประสบการณ์ของการสั่งสมความภาคภูมิใจในฐานะของ
ค่ะ
ชนชั้นแรงงานซึ่งในต่างประเทศจะมีพรรคแรงงานใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คราวนี้อีกอันหนึ่งก็คือว่ากฎหมายเนี่ยพรบแรงงานสัมพันธ์ปี 18เนี่ยมันก็ถูกเขียนไว้ด้วยว่าสหภาพแรงงานเนี่ย มันมีการแบ่งการรับสมัครสมาชิกสหภาพแรงงาน มันจะเขียนว่าสมาชิกสหภาพแรงงานต้องมีสัญชาติไทย ต้องมีอายุ
อืม
ไม่น้อยกว่า
อืม
15 ปีต้องไม่เป็นผู้บริหารต้องไม่เป็นผู้ที่
ค่ะ
มีส่วน
ค่ะ
ลงโทษหรือว่าปรับขึ้นค่าจ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคราวนี้พอตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการคลุมเครือ
ค่ะ
บางคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ฉันปรับขึ้นค่าจ้างได้หรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยมีส่วนลงโทษหรืออะไรเงี้ยก็ทำให้ไม่อยากเข้าร่วม
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วบางทีนายจ้างก็ ให้อำนาจนิดๆให้มันเข้ากรอบกฎหมายอะไรเงี้ยก็ทำให้คนไม่อยากมาเข้าเป็นสมาชิกสหภาพ
อืม อืมทีนี้ใน ทัศนะของคุณหนิงเนี่ยนะคะ การที่แรงงานไทยเนี่ยจะได้มีที่อยู่ที่ยืนในสังคมนะคะมีความภาคภูมิใจในฐานะที่เป็นผู้ใช้แรงงานแล้ว มันมีวิธีไหนนะคะที่จะดำรงศักดิ์ศรีของผู้ใช้แรงงานในฐานะที่ ให้มีความภูมิใจในตัวเองอะ ค่ะ
คือ อันนี้มันเป็นปัญหาเรื่องของทางการเมืองเลยนะคะว่าเป็นเพราะคนงานเนี่ยไม่สามารถมีสิทธิ์เลือกตั้งในสถานประกอบการได้
ค่ะ อืม
การที่คุณไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งในสถานประกอบการเนี่ยทำให้คุณไม่มีอำนาจการต่อรองต่อพรรคการเมือง นะคะ
อืม
เรายังไม่ต้องพูดถึงการมีพรรคแรงงานหรอกเอาพูดถึงอำนาจที่เราจะต่อรองต่อพรรคการเมืองก่อนเนี่ยเรายังไม่มีเลยคืออย่างหนิงเนี่ยอยู่สุพรรณเนี่ยถึงเวลาเลือกตั้งกลับไปเลือกตั้งสสที่สุพรรณ
ค่ะ อืม
ค่ะ
แต่เวลาปัญหาเนี่ยชีวิตจริงเราเนี่ยเรากินเราใช้ชีวิตเรามีรายได้เนี่ยอยู่ที่สมุทรปราการ
อยู่ที่
ค่ะ
อืม
เวลาเราถูกเลิกจ้างเนี่ยเราไปร้องสสสุพรรณได้ไหม
อืม
สสสุพรรณ
อืม
ใช่
ไม่รู้เรื่องเราต้องไปร้องสสสมุทรปราการ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
คราวนี้การที่เราเนี่ยไม่ได้เป็นเรียกว่าเราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของประชากรของเขาเนี่ยเราก็
ค่ะ
ไม่มีอำนาจที่จะไปต่อรองหรือนโยบายเนี่ยมันก็จะไม่มีนโยบายเกี่ยวกับผู้ใช้แรงงานโดยตรงเพราะสมุทรปราการเนี่ยก็เขาบอกว่าเมืองแรงงานก็จริงแต่ไปเช็คดูแล้วเนี่ยปรากฏว่ากลายเป็นประชากรแฝงหมดเลยทุกคนก็ต้องกลับไปเลือกตั้งสส
ค่ะ ค่ะ
ในพื้นที่ของตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะมีการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยจะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องพูดถึงเรื่องสิทธิการเลือกตั้งของคนงานในเขตพื้นที่ทำงานหรือเขตในเรื่องของประกันสังคมก็ได้หรืออาจจะเป็นแบบในเรื่องของการเลือกว่าอยากจะไปเลือกสสที่บ้านเกิดหรือว่าเลือกในสสในเขตพื้นที่ทำงานก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเลือกสสในเขตพื้นที่ทำงานเราก็สามารถสร้างอำนาจการต่อรองต่อพรรคการเมืองในนั้นหรือ
อืม
บางโรงงานเนี่ยมีสมาชิกสหภาพ 3-4 พันคน 3-4 สหภาพก็หมื่นคนละ ผู้แทนเขตหนึ่งเนี้ยก็มีเสียง 2-3 หมื่นก็ได้เป็นสสแล้วเราจะส่งประธานสหภาพลงเป็นสสก็ยังได้เลยแล้วเราก็แบบเอาสมาชิกสหภาพเนี่ยไปเลือก
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็สามารถทำได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าตราบใดที่เรายังไม่มีอำนาจเรายังไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งในสถานประกอบการเราก็ไม่มีอำนาจการต่อรองทางการเมือง
ค่ะขอบพระคุณคุณจิตรามากเลยที่มาพูดคุยกับเราวันนี้และทำให้สังคมตระหนักนะคะว่าวันแรงงานเนี่ยไม่ได้มีความสำคัญแค่ให้ผู้ใช้แรงงานได้มีวันหยุด1วันนะคะแต่ว่ามันมี
ค่ะ
การต่อสู้ทางโครงสร้างทางอำนาจทางการเมืองที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นแล้วก็หวังว่าสังคมไทยจะได้ตระหนักถึงความสำคัญของผู้ใช้แรงงานกับการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยในสังคมไทยด้วยวันนี้ขอบพระคุณคุณจิตรา คชเดชมากเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะ